ไม่ต้องระแวงหรอกเขาจะได้รู้กันทั่วไปว่าเราเนี่ยเป็นแฟนกัน
นี่ถ่ายอยู่ป่ะถ่ายอยู่ป่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่แล้วจะถ่ายแป๊บเดียวหรือไง
ประมาณก่อนเข้าเบรกแรก
ทั้งชั่วโมงเลย
อย่าไปทั้งชั่วโมงสิเผื่อเวลาพี่แบบว่าพักเบรกบ้างกระแทะบ้างอะไรบ้าง
ถ่ายอยู่เหรอตอนนี้ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ค่ะ
อย่า
อ๋อนี่
<laughs>
ได้อีกจ๊อกขอสักทีได้ไหม
ไม่เอานะครับผม
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวคนเขาตกใจ
เดี๋ยวเอาแว่นมาไหมวันเนี้ย
ไม่ได้เอามา
แรงก็ตรงนี้แหละ
ไม่ได้เอาแว่นสายตามา
จะลืมทำไมละแว่นเนี่ย
น่าแหม ให้คนเขารู้ว่าเราอ่านข่าวเราเป็นไงกัน
โอ้โอ้โอ้ จ๊อกเอาให้มันตรงๆไปเลยพี่ชอบ โอ้
แหม
เอาบ้างสิเขาเอาก่อนบ้าง
ฮะ ไม่เอาหรอกนะ
ทำไมล่ะ
มันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะเดี๋ยวคน
จริงป่ะ
เขาไปดูกันนี่ลง Facebook ใช่ไหมครับ
แย่แย่แย่
เย่เย่เย่
แย่
นี่เราจะเห็นบรรยากาศตอนอ่านข่าวกันอยู่สดๆตอนนี้
ถูก
นะฮะเอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการข่าวคลุกข้าวนะฮะหิวข้าวหิวข่าวฟังข่าวคลุกข้าวอิ่มทางข้าวอิ่มทางข่าวฮะ
ค่ะ เดี๋ยว ใช่ใช่
อะไรอะไรอะไร
ไม่ยกขาไม่ถนัดพอดีใส่กางเกงขายาวมาแต่เขาว่าข้างในเป็นจีสติง
อ๋อ ครับผม ว้า ถอดโชว์กล้อง
ไม่จะถามจ๊อบนิดนึงว่า
ว่า
รู้สึกยังไงกับผู้หญิงที่ชอบใส่จีสติงฮะ
รู้สึกยังไงล่ะครับ
อือฮึ
ก็ไม่รู้ว่าเพราะผมไม่เคยเห็นอะ
ใส่ให้มั่งสิ
อะไรฮะ
นิ้วเห็นเมื่อกี้เห็นใส่นิ้วกลาง
ใส่แหวนใส่แหวนเฮ้ย
ใส่แหวน อ๋อเหรอ
ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อโอเคโอเค
มาชูนิ้วอะไรเหรอ
นั่นแหละจีสติงอ่ะพอดีว่ามีแฟนรายการก่อนเข้ารายการมาเนี่ยเขาโทรมาหาพี่บอกว่า
ครับ อ้าว
เขาชอบกางเกงในผู้หญิงอ่ะ
อ๋อแบบจีซิงใช่ไหม
แย่แย่
แล้วไงถามผมว่ารู้สึกยังไงเหรอ
ใช่ใช่
ผม
ฮะ
รู้สึกอึดอัดแทนอ่ะผมว่ามันต้อง
เฮ้ยเขาหายใจตรงไหนพี่อยากจะรู้
หายใจจมูกไง แต่หมายถึงว่าใส่แล้วมันจะอึดอัดแทนมันจะเดินยังไงอ่ะมันรู้สึกลำบากนะ
ช่องแคบมะละกาเลยนั่นน่ะ
ก็นั่นน่ะสิแม่แล้วพี่ใส่เหรอตกลงพี่ใส่เหรอ
ใช่ไหม จะบ้าเหรอเกิดมาไม่เคยไม่ในชีวิตไม่เคยใส่เลย
ไม่เคยใส่จีสติง
No no
กางเกงในยังไม่ใส่เลย แล้วภาษาอะไรกับจีสติง
ก็ อ๋ออันนั้นมันจะเป็นช่วงเฉพาะเวลาที่เราอยู่คนเดียวนะคะ
อยู่คนเดียว
คน เดียว
ตอนเย็นๆครับผม
ประมาณนั้นเสาร์และอาทิตย์คิดถึงเนาะ
คิดถึงนะแต่วันนี้ก็กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ววรานนท์-ชลกนก
ถูกต้อง
นะกับข่าวคลุกข้าวของเราวันนี้ใครอยากจะทักทายกันมานะฮะมาได้เลยครับ SMS นี่พิมพ์นะฮะข้อความเอาพิมพ์
ที่ไหนอ่ะ
KKK เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะแล้วส่งมาที่
4221144ค่ะ
ใช่แล้วนะครับส่วนระบบฝากข้อความเสียงนะ DMM ของเรานะก็กดมาที่
ดอกจัน491 5 ดอกจัน 491 531กด4
เฮ้ยเฮ้ย ดูสิดู เอาใหม่
เอ
เอาใหม่เอาใหม่
อา
ระบบฝากข้อความเสียง DMM
ดอกจัน492531กด4
แน่นะครับจำไม่ได้แล้วยังโชว์เหนือไม่ดูด้วย
ตอนแรกจำได้อยู่นะ
แม่ สุดท้ายก็ไม่รอด
ก็ชอบมาถ่ายกล้องที่ไหนแล้วตื่นเต้นสิ
อ๋อเหรอฮะ
เอาเมาส์ไปสิ
หลังไมค์ของเราหลังไมค์ของเราเบอร์อะไร
0847008247
ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นเบอร์หลังไมค์ก็โทรมาก็ได้นะครับส่วนใครอยากให้
ถูก
อาจารย์อนงนาถเนี่ยนะครับดูดวงให้นะในช่วงของเช็คบิลเช็คดวงนะฮะ
อือฮึ ถูก
ก็ส่ง SMS มาพิมพ์ชื่อของคุณแล้วก็ตามด้วยเลขที่บ้านของคุณนะครับแล้วก็ส่งมาที่
อ่ะ อ่ะ ถูก 4221144
ถูกต้องนะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาใน
อืม
Facebook นะฮะของข่าวคลุกข้าวของเรานะฮะก็ไปพิมพ์เป็นภาษาไทยนะพิมพ์ว่าข่าวคลุกข้าวเลยเข้าไปแล้วก็กดถูกใจ
อ่ะ อือฮึ อือฮึ
นะฮะจังหวัดของคุณมีข่าวอะไรอยากจะฝากเราประชาสัมพันธ์นะครับส่ง SMS แล้วก็ Facebook มาได้นะครับ
ถูก
นะเข้าไปก็กดไลค์กันด้วยทาง Facebook นะเข้ามากันเยอะๆ
อือฮึอือฮึ ถูก
ส่วนใครที่อยากจะสมัครสมาชิกข่าวคลุกข้าวทำยังไงบ้างฮะ
พิมพ์รหัสไปรษณีย์นะคะชื่อของคุณแล้วตามด้วยจังหวัดและส่งเข้ามาที่4221144จ้ะ
ใช่แล้วแค่นี้แหละครับแหมครบถ้วนกระบวนความ
มีอีกไหมล่ะ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อเหรอนึกว่าจะมีอีก
อันนี้เยอะแล้วครับ
เหรอหรือว่าต้องอยากจะมีปัญหากับพี่ไหมล่ะ
ไม่อยากมีครับผม
อ๋อเหรอ
ไม่อยากมีปัญหาอยากมีอย่างอื่น
เขากอดทีได้ไหมล่ะ
อยากมีอะไรรู้ไหมล่ะ
เขาอยากกอดโชว์สื่อโอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
เก้าอี้หมุนติ้วเลยไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า
จริงว่า
มือเย็นนะเราเนี่ย มือเย็นนะ
อยู่ใกล้ผู้ชายแล้วมือมันเย็นว่ะ
ครับผม แล้วนี่จะถ่ายไปตลอดใช่ไหมวิดีโอ
ไม่ตลอดหรอก
อ๋อเหรอ
พี่ก็แค่บอกว่าขอแค่พี่กุ้มกิ่มนิดนึงใครก็แล้วแต่ที่ดูอยู่ตอนนี้คิดว่าจะมาคว้าจ็อบเนี่ยต้องข้ามศพพี่ไปก่อนแต่แฟนจ็อบที่แบบว่าที่รู้จักกันข้างล่างหรือจะใช่แฟนหรืออะไรไม่รู้แหละถ้ามารับเนี่ย ก็วันนี้ก็นะนิดนึง
แม่ปากว่ามือถือ ครับผมใครอยากเห็นผมโดนกระลิ่มกระเหลี่ยแท่ลมเดี๋ยวไปดูได้ใน
อ้าว ค่ะ ค่ะ
Facebook เรา
และไอจี
เขาจะคิดไป เนื้อ แน่นนักเนื้อแน่น เนื้อแน่นนัก
ชอบว่ะมาถ่ายทุกวันนะปกติแล้วเจ้าวรานนท์ไม่กล้าทำอย่างนี้กับพี่สม่ำเสมอหรอกถ่ายทุกวันเขาจะได้ออกสื่อทุกวัน
ครับผม ครับผม
พี่ได้ชอบ
เราเข้าข่าวได้ยังไงเนี่ย
วันนี้เขาได้
แล้วครับเข้าได้แล้วนะฮะเอามาฟังข่าวช่วงแรกกันครับ
เดี๋ยววันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังด้วย
เอาจะเล่าหรือจะฟังข่าว
อย่ามาต่อ
เอาข่าวก่อนนะ เป็นอะไรของเขาเอาไปฟังข่าวก่อนครับ
จ้า